ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะคะ บ้านหนูเรียกว่ามะลกอนาเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เหมยก็ตำน้ำพริกมดแดงนะคะ นี่ค่ะตำน้ำพริกไข่มดแดงค่ะพี่น้อง กินกับนี่ค่ะ นี่พี่น้องข่าอ่อนจ้า แล้วก็ตามคำขอเลยเนาะ อันนี้ก็คือมะระหวานนะคะ เหมยก็เอาไปลวกนะคะ แล้วก็ลูกผักสาบใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ มาค่ะพี่น้อง โอ้กินข้าวเป็นแบบจานใหญ่เลย มา นี่แหละบ้านหนูเขาเรียกว่าบอกตีแห่งกรองด้วยจ้ะตำน้ำพริกปลาทูใส่ไข่มดแดง แต่ไข่มดแดงนี่คือแบบก็จะส่วนมากก็จะเป็นแบบตัวแม่มันเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะมดแดงอะ
แม่เป้ง
อร่อยมาก เข้ากัน เข้ากันกับหนอข่าด้วยจ้ะ ความเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวน้ำพริกมันเยอะนะคะ ก็เลยแบบใช้ช้อนกลางนะคะ ตักเนาะ นี่แซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวหมดหม้อจ้ะมะระหวาน ยอดฟักแม้วอร่อยต้มไปก็คือเหมือนฟักเลยจ้ะแซ่บค่ะพี่น้องมดแดงนี่คือต้องเอาไปคั่วก่อนนะคะให้มันหอม ถ้าไม่คั่วมันก็จะเป็นเมี่ยงเนาะผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะคะ บ้านหนูเรียกว่ามะลกอนาเด้อจ้ะเมนูเจริญอาหาร อุ๊ยลืมไปเลย เราลืมไข่เจียวไปได้ไง นี่ค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงนะคะพี่น้อง ไม่มีที่วางไงก็เลยแบบ ฉันก็เลยลืมไปเลย ทีเด็ดค่ะพี่น้องอุ้ยเมื่อกี้ทอดเมื่อกี้เจียวเมื่อกี้นะคะ หอมฟุ้งเลยจ้ะไว้ข้างล่างได้นะคะ ไข่เจียวแล้วก็ยังใส่ไข่มดแดงอีกเนาะ อาหารชั้นสูง ของแพงหายากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินมาก ที่สุด ตำเยอะมากค่ะพี่น้อง อันนี้แบ่งแล้วนะคะ แบ่งอันที่แบบไม่ได้ใส่มดแดงเนาะ
มันถุงมันน้อยลงเลย
นัวมาก แม่พาตำกินตั้งแต่เด็กน้อยด้วยจ้ะ เขาเรียกว่า บอกอันตีปวงกลองเนาะ เยอะมากทุกคน ใช้ปลาทู2ตัวนะคะ ได้หลายห้าง วันนี้เหมยก็ไม่ได้มากินนานนะคะ เพราะว่า สักพักก็จะขึ้นไลฟ์เนาะ ขายผักต่อ พาดนี่ใส่ทั้งหัวเลยค่ะพี่น้อง น่ากินมาก มันจะนุ่มไปเลยนะคะทุกคน เวลาเราทำไข่เจียวใส่ไข่มดแดง มันจะไม่ค่อยแบบฟูกรอบ กินสดก็อร่อย ลวกก็แซ่บจ้ะ มันหวาน ข้าวอยู่ข้างบนเขาจะกิน ร้อนมือเวอร์จับพริก กินกับข้าวไปเลยเนาะ ข้าวอยู่ข้างบน มันละมุนละมุนเนาะ ใส่ไข่มดแดง ปะแปะปะแปะ
กินข้าวแค่คนเยอะ
ต้องมีคนถามหาข่าอ่อนแน่นอนเลยว่ามีไหม รอก่อนเด้อทุกคน เป็นเมนูเจริญอาหารเนาะ แซ่บสุดอย่างค่ะพี่น้อง ฝากไว้นะคะ น้ำพริกเหมยเนาะ แพ็กเกจใหม่นะคะ อันนี้น้ำพริกปลาร้าแมงดานะคะ 300 กรัมเนาะ น้ำพริกปลาร้าค่ะพี่น้อง 300 กรัมนะคะ อัดแน่นเต็มกระปุกเลยค่ะ นี่จ้ะ เป็นปลาร้าแบบสุกไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีสารกันเสียนะคะ แล้วก็แจ่วตอนปลากระดีนะคะ อันนี้เป็นแบบดิบเนาะ เป็นแจ่วตอนเนาะ สำหรับใครที่ชอบแบบฉีกตอนค่ะพี่น้อง กระปุกใหญ่มาก เอาเบิ้งดู 300 กรัมนะคะ เน้นๆเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยด้วย สำหรับวันนี้นะคะ อาจจะมากินแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเหมยต้องไปกินต่อในไลฟ์ TikTok เนาะพี่น้อง แล้วก็กินไลฟ์ขายผักต่อนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย